เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวกิตติ์ธัญญา วาจาดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่สามค่ะท่านประธานคะน้ำคือชีวิตน้ำให้ชีวิตแต่น้ำก็สามารถทำลายชีวิตได้เช่นเดียวกันวันนี้น้ำมามาก ที่จังหวัดอุบลราชธานีทำให้พี่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ถ้าน้ำแล้งประชาชนก็อดอยากและเดือดร้อนเช่นเดียวกันค่ะ ข้อมูลสถานการณ์น้ำท่วม อุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับน้ำท่วมสูงสุด เมื่อวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เมตร สูงกว่าระดับตลิ่งถึง สี่จุดห้า เมตร นับว่าเป็นการท่วมหนักที่สุด ของ จังหวัดอุบล สี่สิบสี่ ปีแล้ว ซึ่งมีสถิติน้ำท่วมสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระดับน้ำอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดหก เมตร รองลงมาคือปี สองห้าสี่ห้า ระดับน้ำท่วมอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเจ็ด เมตร และในปี สองห้าหกสอง ระดับน้ำท่วมอยู่ที่ สิบจุดเก้าเจ็ด เมตร จะสังเกตเห็นได้ว่าระยะความถี่ของความท่วม ของน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติแล้วยังจะต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการน้ำการคาดคะเนระบบการเตือนภัยเกิดข้อผิดพลาดและส่งผลให้พี่น้องประชาชนเกิดความเดือดร้อนและลำบากค่ะผลกระทบจากการ เกิดอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอำเภอวารินชำราบพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจะต้องอพยพประชาชนได้แก่เทศบาลเมืองวารินชำราบตำบลวารินตำบลบุ่งไหมตำบลคำน้ำแซบตำบลหนองกินเพนตำบลท่าลาดตำบลห้วยขยุงตำบลโพใหญ่ตำบลบุ่งหวายศูนย์พักพิงทั้งหมด ยี่สิบหก ศูนย์ด้วยกันครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือนจำนวนประชากรที่ได้รับความสูญเสียและเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบแปด รายเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม รายพื้นที่เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายสูงสุดถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไร่ย่านเศรษฐกิจที่เสียหาย ไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาทค่ะท่านประธาน คำถามคือประชาชน มีทางเลือกไหมคำตอบคือไม่มีจะต้องก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมจะให้เขาหนีออกจากบ้านเพื่อ จะไม่ให้มีการน้ำท่วมเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะประชาชนเลือกไม่ได้ ถามว่ารัฐบาลดูแลยังไง รัฐบาลจะต้องป้องกันก่อนเกิดเหตุบรรเทาขณะเกิดเหตุและฟื้นฟูเยียวยา การป้องกันที่ดีที่สุด การเตือนภัยที่แม่นยำค่ะ การคาดคะเนสถานการณ์ที่แม่นยำ ท่านคะเชื่อไหมคะว่ากรมชลประทานกรมอุตุกระทรวงเกษตรได้ประกาศ และคาดคะเนจากการเตือนภัยในปีนี้ บอกว่าไม่น่าจะท่วมเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชาชนก็มีความนิ่งนอนใจค่ะ แต่พอเกิดเหตุเกิดขึ้นจริงจะต้องอพยพประชาชนออกจาก สถานที่เกิดเหตุถึงสามครั้งแต่ละครั้งประชาชนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเหตุจากเพราะว่าไม่สามารถเอาทรัพย์สินที่มีค่าออกมาทันเพราะจำนวนน้ำมวลน้ำมามาก จำเป็นจะต้องทิ้งข้าวของเครื่องใช้เพื่อจะเอาชีวิตตัวเองให้รอดการบริหารจัดการน้ำโครงสร้างพื้นฐานของน้ำที่มีอยู่เดิมเนี่ยเช่นจะต้องขุดลอกคลองดูแลฝายการวางแผนการเปิดปิดประตูระบายน้ำในเขื่อนมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานค่ะ จากประสบการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การดูแลหรือการบรรเทาทุกข์เยียวยา ในน้ำที่กำลังจะลดลงเนี่ยล่าช้าค่ะไม่เพียงพอไม่ทั่วถึงเมื่อภาครัฐไม่สามารถดูแลประชาชนได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงก็เป็นภาคเอกชนประชาชนการเมืองส่วนต่างๆที่จะต้องเข้ามาดูแลร่วมกายร่วมใจกันเพื่อจะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน แต่ยังทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็ยังดูแลและ ให้ความช่วยเหลือไม่เพียงพอ นำซ้ำยังติดร้อย หนึ่งร้อยกฎหนึ่งร้อยแปดสิบวันทำให้สสทำให้นักการเมืองเนี่ยดูแลประชาชน ไม่ได้เลย ทำให้ลำบากหนักยิ่งกว่าเดิม การบรรเทาฟื้นฟูเยียวยา การชดเชยซ่อมแซมบ้าน ความช่วยเหลือจากภาครัฐการเข้าไปดูแลสุขภาพการป้องกันโรคที่มากับน้ำการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางสะพานเนี่ย ขอร้องอย่างเดียวค่ะ รวดเร็วได้ไหมประชาชนถามว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทไม่พอค่ะท่านประธานดิฉัน ขอฝากท่านประธานนำสิ่งที่ฉันและเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายในวันนี้ ขอให้รัฐบาลนำไปเป็นเรื่องที่เร่งด่วนค่ะ ขอให้การบรรเทาเยียวยาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหากรัฐบาลคิดกับหัวกับหางแก้ไขไม่ตรงจุดแบบนี้ ดิฉันคิดว่าประชาชนยังจะต้องทุกข์ร้อนและทรมาน จากเหตุการณ์อุทกภัยแบบนี้ซ้ำซ้ำอีก ประชาชนไม่มีทางออกค่ะรัฐบาลเห็นใจประชาชนด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ